อืม โอ้ยง่วงแต่นอนไม่หลับเลยโว้ยทำไงดีเนี่ย สายป่านทำยังไงดีอ่ะเรานอนไม่หลับอยากหลับจะตายอยู่แล้วเนี่ย
นี่แกเป็นอะไรมากว่ามิ้น เออ แต่เราเคยได้ยินนะ เขาว่าถ้าดื่มนมอ่ะ จะช่วยทำให้หลับง่าย ลองปะ
อืมก็ได้อะอะไรก็ได้ที่ทำให้ฉันหลับได้ตอนเนี้ย
อ่ะ ลองดู เราอุตส่าห์ไปซื้อมาให้เลยนะ อุ่นๆเลย
ขอบคุณนะเพื่อน
อืม
โอ้ยสายป่านไม่เห็นช่วยเลยอ่ะ
อ่ะ ลองนี่ อ้าว เฮ้ย แค่ยื่นหนังสือให้เองนะ หนังสือช่วยได้เหรอ หรือเราคิดไปเองวะ เราน่าจะคิดไปเองแหละ
ไม่น่าเชื่อเลยเนาะว่าแกกับฉันอะจะคบกันมาจนถึงตอนนี้ได้
นั่นดิ ตั้งแต่รับน้องตอนปีหนึ่ง จนตอนนี้เลี้ยงรุ่นแล้วนะ เกือบสิบปีแล้วปะ
เออเนอะ
เออ มิ้น เรามีเรื่องจะบอกมิ้นอะ
บังเอิญจังเราก็มีเรื่องอยากจะบอกแกเหมือนกันเลย
อะไรหรอ
เอางี้เดี๋ยวนับหนึ่งถึงสามเราพูดพร้อมกันโอเคปะ
อืม
โอเคพร้อมนะ
อืม
หนึ่ง สอง สามเรากำลังจะแต่งงาน
เราชอบแกอะ แต่งงานเหรอ ยินดีด้วยนะ
เดี๋ยวดิ เมื่อกี้แกบอกว่าแกชอบเราเหรอ
ใช่ เราชอบแกตั้งแต่ปีหนึ่งแล้วอะ
เราก็ชอบแก
ฮะ
เราชอบแกแบบที่คนคนหนึ่งเขาชอบกัน และเราไม่ใช่แค่เคยแอบชอบแกด้วย จนตอนนี้เราก็ยังชอบแกอยู่เว้ย
ถ้างั้น
แต่มันไม่ทันแล้วอะ เรากำลังจะแต่งงานแล้ว ทำไมแกถึงเพิ่งมาบอกเราตอนนี้อะ ปาน สายปาน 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 เฮ้ย เป็นไรแกฝันร้ายหรอ
อืม อืม ช่วงนี้นอนไม่ค่อยหลับอ่ะ
ฉันว่าแกเอาเวลาทำพาร์ทไทม์อะมานอนบ้างเหอะ
อืม
ปะไปเรียนกัน เดี๋ยวเช็คชื่อสาย เราชอบแกแบบที่คนคนหนึ่งเขาชอบกัน และเราไม่ใช่แค่เคยแอบชอบแกด้วย จนตอนนี้เราก็ยังชอบแกอยู่เว้ย แต่มันไม่ทันแล้วอะ จนตอนนี้เราก็ยังชอบแกอยู่เว้ย แต่มันไม่ทันแล้ว แต่มันไม่ทันแล้วอะ
เดี๋ยวมิ้น
หืม
มิ้น เรามีเรื่องจะบอกมิ้นอะ
อะไรหรอว่ามาสิ
คือว่าเราชอบมิ้นอะ
เราก็ชอบแกเหมือนกัน ไม่งั้นเราจะเป็นเพื่อนกันได้ไงอะ
คือมันไม่ใช่แบบนั้นนะมิ้น เราชอบมิ้นแบบที่ผู้หญิงกับผู้ชายชอบกันอะ
คือ เราไม่ได้คิดกับแกแบบนั้นน่ะ เดี๋ยวเราขอตัวก่อนนะ
มิ้น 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 เดี๋ยวก่อน คุยกันก่อนได้ไหม เรากลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหม
เราก็อยากกลับไปเป็นเหมือนเดิมนะ แต่ตอนนี้เรายังไม่พร้อมอะ วันนั้นแกไม่น่าพูดคำนั้นออกมาเลยอะ สายปาน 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 เป็นไรแกฝันร้ายหรอ
อืม ช่วงนี้นอนไม่ค่อยหลับอ่ะ
ฉันว่าแกอะเอาเวลาทำพาร์ทไทม์อะไปนอนบ้างเหอะ ปะไปเรียนกัน เดี๋ยวเช็คชื่อสาย
มิ้น เดี๋ยวก่อน
เราชอบแกแบบพี่คนคนหนึ่งเขาชอบกัน แต่มันไม่ทันแล้วอะ วันนั้นแกไม่น่าพูดคำนั้นออกมาเลยอะ แต่มันไม่ทันแล้วอะ วันนั้นแกไม่น่าพูดคำนั้นออกมา แต่มันไม่ทันแล้วอะ วันนั้นแกไม่น่าพูดคำนั้นออกมาเลย แต่มันไม่ทันแล้วอะ